ตามที่โบราณเพิ่นเว้าเนาะเพิ่นว่าถ้าผู้หญิงคือพ่อนั่นเป็นคนมีบุญเพิ่นว่า
เอ
มีบุญ
ถ้า
า
วาสนาเพิ่นว่าตามตาม
ว่า ผู้ชายคือแม่หั่นก็มีบุญ
เฮ้ยลูกมายังน่ะสิไปนำแม่บ่อัน
เอาแต่ว่านี่อยาก
เนาะ
ผู้ผู้ชายคือผู้ชายได้ใช่
ได้ อืม
ผู้ชายคือผู้ชายนั่น
มัน
ธรรมดาบ่
พ่อกับแม่หั่นสิแบบถ้าเว้านั่นก็เพิ่นว่าสิได้เลิกลากันหรือ
สิแบบ อืม
เอ
ว่าบ่มีบุญแบบ
โอ้ย
อืม
ว่าเฮ็ด
า
ประมาณนั้นแหละถ้า
หยังก็บ่ขึ้นบ่เคินบ่ตามที่โบราณเพิ่นเว้าเนาะ
อ่า แต่ว่า บ่หรือว่าบ่ต้าว่าอยากคล้ายๆทั้งอ้ายเพิ่นได้เนาะอ่ะน้องน้ำ
ตามโบราณเพิ่น เอา
เออแสดงว่ามีบุญเลยเนาะทาง
พิงเพิ่นนี่ อ่ามีบุญ
โอ้
เจ้านี่
ได้นี่
มีเลย
ก็ทั้งทั้ง
อืม
เออ
ผู้ใหญ่เพิ่นก็เว้าอันนั้นหลายคนอยู่ห่างเสียงก็มาทางพี่แล้ว
มี ยัง บ่ทองมีบุญมีนี่ก็
อ่ามันมีบุญอะไรมาสุเจ้าน่ะอืมมันยังคือทีแท้นี่ฮะ
มี มีบุญอะไรมา
มันสิอันได้แนวผู้เจ้าได้จำทีทีแนวนี้น่ะ มันสิได้เป็นน้องเตี้ยคือกันน่ะได้นี่ <laughs> มันสิเป็นอ่าผักกาดบ่โยงอะได้นี่ จักว่าน้องเตี้ยว่าจักปลูกบ่นี่ฮะ จักว่าลักมาพึกแท้บ่จักนี่ อืม โดยกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่หูสู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะโดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่หูสู่คนเบิดสู่หม่องสู่บอนเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ทางใกล้ทางไกลเนาะอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อเนาะ มื้อนี้ก็เข้ามา อ่าทาง อ่าบ้านธาตุอีกหั่งเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าทางบ้านดงนาคำบ่หรือว่าจังใดอันนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยก็ มาหาน้องเตี้ยเพิ่นเนาะพี่น้องว้าโธ่รถผู้ใดจะจอดเทอเลอร์อยู่นี่ อ่าโธ่โหดังซุ่มแซวกันอยู่เนาะโดยสบายดีเด้อ
สบายดีสบายดี
โอ
โอ้ยสบาย
้
สบายดี
ดี
เนาะ
ลูกสบายดี
มาแบบจบๆเอานี่แล้วว่ะ
จอบบ่กำลังว่าสิหากินชม
อ่า
เอ้ย
กินซอยอยู่เลย
โอ้ยเนาะพูนอุ้มลูกน้อยหอยกระตามานำ
เอ้ย
โอ้ที่ได้อนาคตของเจ้าอ่ะ
อุ้มลูกน้อยแล้วนี่ไปที่แหละ
บ่
เฮ้ยเนาะ
พอลูกอ่อน
ต้องยาก
ไปก่อนแล้วพี่บ่
แบบนี้แหละพอลูกอ่อน
เจ้าฮู้รถแบบนี้แหละ
เออลูกบ่ลงได้ลูกบ่ลงบ่ลงมันเปื้อน
เอ อ เอาแล้วก็อยู่ในช่วงจักเดือนที่ว่าลำบากอะไรในการเลี้ยงลูกนี่
มันเบาอะไรเนาะว่าแสนเนาะ
แบบตลอดบ่นี่ฮะ
มันก็บางคนก็
ลูกคำว่าลูกนี่ก็ต้องอยู่กับพ่อกับแม่ตลอดชีวิต
อื
แม่นกับ
แหละ
ก็สิบ่
มเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ให้บ่ให้ห่างปานใดเนาะ
ก็เป็นถ้าเป็นลูกนี่ก็สิบ่เฮาก็สิบ่คิดว่าแบบลูกใหญ่นะมันคิดว่าแบบน้อยๆตลอดนะ
อ่า
แม่น
เออความเป็นห่วงเนาะ
อ่า
แม่นแม่นเฮาเป็นห่วง
เออ
แม่นใหญ่ก็คือน้อย
โอ้
เนาะ
ความคิด
ยมันว่า
พี่น้อง
ของพ่อของแม่
เข้าใจความรู้สึกของพ่อกับแม่เพิ่น
แม่น
อีกห้า
เว้าใช้ได้ซะบัดนี้เนาะ
แม่น ถึกแล้ว
อีกห้า อีกห้าหกเดือนนี่ก็คือสิโอ้ยหนีบ่พ้มบ่มุ่นเกือนแหละ
ใจแล้วบัดนี้นะโอ้แพงเนาะ
อืม
เออ
โอ้แก้วตาดวงใจคือเพิ่นเว้าได้สมัครหัวใจเพิ่นแหละ
แม่น
คิดนำอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยลูก
เฒ่าซำใดก็ยังว่าหนุ่มอยู่นะสำหรับพ่อกับแม่เนาะ
แม่น
แม่น
ยังว่าเด็กน้อยตลอด
ยังว่าเป็นเด็กน้อยอยู่นะ
อ
เพิ่นขอไฟเด้อ
ได้ได้เท่าใดแต่ก่อนนี่
ื ม
ไอ้
ปีกับสี่
อืมอืม
ปีกับสี่เดือน
เดือน
ปี
อ๋อ
สี่เดือนเมื่อวานนี่เด้
สี่เดือน
สี่เดือนเมื่อวันที่สิบหก
บ้านชื่นนี่เนาะ
อ่
นี่เด้เพิ่นเกิดวันที่สิบหก
มันก็ใกล้เด้ใกล้สิฮอดใกล้สิฮอดวันเกิดเพิ่นได้เด้นี่
า อ่าอ่าอ่า
เกิดไผ
อานนท์วันที่สามนี่เด้
โอ้ที่สามสิฮอดนี่บ่
เอา
แม่นที่สามสิฮอด
เขาแล้วก็ปีนี้นะทางไปนะเกี่ยวข้าวออกเบิดคักแล้วบ่
บ่ได้ว่าสิชวนเพิ่นมาบ้านอยู่บ่ได้กินเค้กนำจักเทื่อ
เนาะ
เอาบัตรลายอยู่แต่ทงนะ
อยู่ ทงหน้านี่บ่ไหวทงหน้างออยู่ไกลซับ
บ่แม่นแบบว่าฮู้ยังว่าจะได้ชื่อเค้กชื่อหยังมาให้ลูกหลานนะ
อ่า
เนาะ วันนี้ไปอยู่ทงให้ทงหน้าพุ่น
ถึงหน้า
ปีกายนี่ก็หมุนไป
สามเทื่อไอ้สาม ที่ มีแต่อยู่นะสาม
อื
อ่
ปีนี้น่ะจะคุ
ม
า
ยกันอยู่ว่าจักสิได้ใดพี่น้อยเนาะว่า
สมบัติจัดอยู่เฮือนกะ
อยู่บ้านอยู่ช่องแล้วมันจัง
จักสิได้ใดนะว่าสิ
เนาะจัดอยู่เฮือนก็บอกกล่าวน้องน้ำพิงไปกินเค้ก
คือ
อืม
น้ำ ต้องบอกล่วงหน้าได้บ่แม่นว่าสิเอาตอนแดงจ่อๆเลย
บ่ทันเด้อเนาะ
นำบ่ทันเนาะ อ่านำบ่ทัน อ่า
เอาบัดไรเห็นคลิปลงผู้เป่าอยู่หน้าผู้
อ่า
ไปสิไปน้ำอยู่ให้อยู่หน้าผู้เนาะ
มันมาถึงช่วงเกี่ยวข้าวว่ะนี่พี่น้อยเนาะโอ้ย
เนาะ อ่า
อืม
ว่าช่วง
คืออยู่เฮือนก็ดีอีกแบบนึงเพิ่นว่าบ่เสียนอยู่นาก็อีกแบบนึงอยู่นาบัดพี่น้องหลายคือกัน
แม่น
อยู่หน้าก็
อันนั้นก็ได้
อืม
อ๋อตุ๊เต็มเทียงเลย
สมปิ เอาไปมาอยู่บ้านจะว่าสิบ่หลายเนาะบ่หลายซ้ำ
ทำอยู่ ซำอยู่หมู่บ้านนึง
เพราะว่าอยู่อยู่หน้านี่ คนแถบหน้าว่าแชนเพิ่นสินอนหน้าหลายเนาะ
อื
แม่นนอนนอนหน้า
แล้วก็แบบ
ม
หลายนะทางนั้น
พี่น้องแบบว่าสิหลายกว่าอยู่เฮือน
อืมอืมอืม
แต่ว่ามาเฮือนนี่เพิ่นก็สิอ้างว่ายากเกี่ยวข้าว
อ่า
ยาก
คนข้าว
อ่
เพิ่นสิบ่มาบัดนี้
ค่ำ
า
นะ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ต้องอยู่พุ่นเด้
โอ้เนาะเ
แม่
อืม
ซอร์ไพรส์ทางโทรศัพท์มานี่แหละใช่เนาะพี่น้อง เอาแล้วก็ชุมเจ้าพากันมาแต่ใช้จังมาอันฮอดนี่คือกันนี่
ค่อยนะบ่
อ่า
เอามามาแต่บ้านเนาะ
อ่า
แล้วก็ฮอดเชโนแล้วก็ลงมาเสร็จนี่ฮอดนี่
แสดงว่ายังไม่ได้ไปทางใดมานี่บ่เดียว
ห้องเดียวนี่แน่นี่แล้วก็มาพ่อชุมน้องนี่แน่นี่
อ่าเนาะพี่น้องเนาะ
ก็สิค่ำสิมื้อแล้วก็
จะกลับ
ในด้านนี่สามโมงได้ก็สิได้กลับพา
ครับเนาะ
อืม
ลูกพาเต้าเมื่อพักผ่อนนะบัดนี้
ปกติถ้าบ่ไปกับลูกนี่ก็ค่ำคือกันกับแม่อ้ายเพิ่นอยู่บ่เจ้าไป
อืม ถ้าบ่ได้ไปกับลูกก็
อ๋อ
คือเก่าสามโมงนี่แม่นฮอดเฮือนนั่นแหละ
หอเทือด
คือฮู้แหละเอ้ยบ่เคยอยู่ค่ำ
อืม
ส่วนหลายน้อยสุด
ก็
ค่ำสุดนี่คือห้าโมงหกโมงเท่านั้น
อ่าเนาะ
คือว่า ที่สุดแล้วนะ
อันนี้ก็ คือว่าแล้วก็บ่แซนแต่ข้าวยังหนาวเหนียวกี่กับบางเทื่อนี่ปุ๊ขับมือตื่นตาอยู่ดงหกดงเห็นอยู่จัง
บางเทื่อสองทุ่ม
แม่นบางทีเฮานั่งดินอยู่ยังเห็นหาสิบีบแก
อันนี้ก็
อ่า
ติ๊กติ๊กอยู่ว่า
เดี๋ยวนี้นะกายเมื่อบ่ค่อยเห็นจะบุญเดี๋ยวนี้นะพี่น้อย
มัน
เพราะว่า
ข้ามีลูก
แม่กายไม่รู้บ่ค่อยเห็น
เออ
เพราะว่า
เพิ่นอยู่เนาะ
เออ
เมื่อนี่เป็นหยังอาบน้ำอาบเต้าป้อนข้าวป้อนหยังแหละเพิ่นสิติดห้อง
แม่นแม่น ปริบเข้าในเฮือนโลดเนาะ
อ่า
แม่นสิติดห้องได้ห้าโมงนี่คอห้องได้
เออ อ่ากัน
อื
กันแม่นว่า
จับเต้านมนี่เข้าห้องเลย
ม
กันแม่นว่าเมื่อใดอันพ่อทางอันเอาตรงนี้เพิ่นอยู่มันก็
เออ
คันแม่นพ่อแล้วก็เอาอีกแล้วพี่น้องขึ้นรถ
อืม อ่าอ่า
สมนม
เติบอยู่
อ่าอ่า
สมนมอยู่
เนาะพี่น้องเนาะ
ตอน
เฮือน
แต่ว่า
ตอน
เอื้อย
ส่วนหลายบ่ค่อยพ่อ
ที่ว่าเฮาเฮ็ดช่องใหม่ๆเนาะตอนนั้นเอื้อยบัดขายเครื่อง
แม่นแม่น
บัด กับบ่ได้เฮ็ดกำแพงนะมันเข้าหากันง่าย
อ่า
ตอนนี้อัดประตูไว้ไผกายกับบ่เกรงใจเด้
เฮ้ย
จักหน่อยเบาแชนนึงฮะ
<coughs>
จักหน่อยเบาแชนบ่จิตนี้อ่าข่อยสิบ่แว่เพิ่นหน่อยว่า
แม่น
เฮ้ยขายตลอด
<laughs> โดยโดยเอาเอาซะเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้แล้วล่ะบ่เจ้า
โดยโดย
อืม
เออ
โดยเด้อเรียบร้อยแล้ว
บายบาย
ไปได้ซั่นเนาะก็
บ๊ายบายเลยทั้งนี้
โอ้ยบายเนาะน้องเน่งน้อง
แยกย้ายได้ได้ซั่น
จุบน้ำลูกหล่ะจุบน้ำหน่อย
เน่งเยอะ
จุ๊บนั้น
จุบมึงเด้อหั่น
เออ
โอ
ยิ้มบานด้วยยิ้มบานให้เพิ่น
้
ยิ้มมาในป้าลุงกันลูก
เบิ่งหน่อยด้วย
ปอด
บัดเอ้ยเตี้ยเอ้ยกินนี่บ่ยิ้ม
เออ
เขียวทรงเล่ม
เอ้ย
<laughs>
แน่เนาะ
สามเด็กที่
อ่า
ตามแล้ว
สามกำลัง
ปีหน้านี่พอดี
ต้องรุมมาได้
แล่นนะ
ต้องรุมนะเออ
หรือว่าสิบ่ฮอดปีหน้าติ
นี่ก็ยังบ่ นี่ก็นี่ปงบังนี่
เล่นตุ่มเลยเนาะ
แล่นเลย
เออ
เนาะ
อ่าลูก
พาไปเล่นนั่นก็จน
ลูก
แล่นน้ำประทัน
นี่แล้วอันสามีเพิ่นถามเป็นหยังเพิ่นว่าลูกนะคือคือแต่พ่อเพิ่นว่า
เออ
อ๋อเพิ่นว่าข้อยเห็นลูกไผก็คือมีแต่เดียวคือพ่อเพิ่นว่า
เออกะ กะบ กะบ่สุคนได้เนาะ
บ่มันก็ขึ้นผู้กับบางคน
แม่น
อ่า
กะบ่ได้สู่คนเนาะ
อืม
อ่า
ถ้าว่านี่ตามที่โบราณเพิ่นเว้าเนาะเพิ่นว่าถ้าผู้หญิงคือพ่อนั่น เป็นคนมีบุญเพิ่นว่า
เอ
มีบุญ
ถ้า
า
วาสนาเพิ่นว่าตามตาม
ว่า ผู้ชายคือแม่หั่นก็มีบุญ
เฮ้ยลูกมายังน่ะสิไปนำแม่บ่
เอาแต่ว่านี่อยาก
เนาะ
ผู้ผู้ชายคือผู้ชายได้ใช่
ได้ อืม
ผู้ชายคือผู้ชายนั่น
ธรรมดาบ่
พ่อกับแม่หั่นสิแบบถ้าเว้านั่นก็เพิ่นว่าสิได้เลิกลากันหรือ
สิแบบ อืม
เอ
โอ้ย
ว่าบ่มีบุญแบบว่าเฮ็ด
อืมประมาณ
า
หยังก็บ่ขึ้นบ่เกิน
นั้นแหละถ้า
อ่า
บ่ตามที่โบราณเพิ่นเว้าเนาะ
แต่ว่า บ่หรือว่าบ่ต้าว่าอยากคล้ายๆทั้งอ้ายเพิ่นได้เนาะน้องน้ำ
ตามโบราณเพิ่น
เออแสดงว่ามีบุญเลยเนาะทาง
พิงเพิ่นนี่ อ่ามีบุญ
โอ้
เจ้านี่
ได้นี่
มีอะไร
ทั้ง
อืม
เออ
ผู้ใหญ่เพิ่นก็เว้าอันนั้นหลายคนอยู่ห่างเสียงก็มาทางพี่แหล้ว
มิ ยัง บ่าวทองมีบุญมีนี่ก็
อ่ามันมีบุญอะไรมาสุเจ้าน่ะ
มี มีบุญอะไรมา
เออ
เชื่ออยู่เชื่ออยู่ใช่เนาะ
เนาะ
บุญเป็นเต็มโตเลยนี่
ไปไปชายันน้องเพิ่นอันนี้เนาะ
บุญมีดิ
เมื่อละชันโอ้ย
โดย อ่ะบ๊ายบายลูกหล่ะไป
บายบายก่อนไว้
สบายดีก็ลูกหล่ะสบายดีป้าลุงก้มน้ำก้มน้ำ
อ่าสบายดียิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานพร้อม เออโอ้ย
เฮ้ยเนาะ
โดยไปเลยเด้อกันมาก่อนโดยโดยโดยไปไปไป
เออเอาเดินทางปลอดภัยเนาะไปฉันเดี๋ยวเราหาน้องเตี้ยก่อนพี่น้องเอ้ย ที่ว่าครั้งแรกคือกันนะเนาะที่บ่าวต้าได้เข้ามาหาน้องเตี้ยเพิ่นแต่ก่อนก็เข้ามาอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า บ่ได้ค่อยอ่านี่น้องเตี้ยเพิ่น โดยสบายดีน้องละ
สบายด
เอี อฮู้จักกับบ่าวอยู่บ่นี่
มาจาก
บ่าวหยังจ้ะ
โตต้า
เอ้าฮู้เฉยอันนี้ เออเนาะบ่าวต้าเพิ่นว่าอ่ะอีหล่าอัน หนีบไมค์ให้บ่าวแน่เพราะมันมีเสียงเนาะ เออเฮ็ดจังได๋ก็ฮู้บ่าวเฉยอันนี้
ฮู้
เบิ่งใน YouTube บ่ หรือว่าตั้งตั้งฮู้นี่บ่
ต่างฮู้
เออตั้งฮู้น่ะใช้เฒ่าพ่อเฒ่าแม่ไปใช้
ยุ่งเทพ
โอ้พ่อกับแม่เจ้าอันใด
โดย
เออ
พ่อนำบ่ฮู้ชื่อ
พ่อบ่ชื่อแม่เด้จะชื่อไปซัก
แม่นวล
โอ้แม่นวลเพิ่นว่าจักปีล่ะจักปี
ไผ
เจ้าน่ะ
เก้า
เก้าปี เอ่อลงลงเรียนอยู่บ่
ลุง
ห้องปหยังล่ะ
ปหนึ่ง
ปหนึ่งเขียนชื่อเป็นแล้ว
เป็นแต่
นางหยังเอ้า
คำควร
นางคำควร
เลย
ชื่อลินน่ะน้องเตี้ย
เลย
เอ่อคือบ่ชื่อน้องโยง <laughs> เออเพิ่นว่าเนาะ
เฮาสามชื่อแหละเฮา
สามชื่อเลยชื่อหยังแหน่
น้องสายบุญ
น้องสายบุญ
โดย
เป็นจังไดคือว่าน้องสายบุญ
บ่เสียงตั้งให้
บ่เสียงตั้งให้ย้อนว่ามี อ่ายูทูบเบอร์สะพานบุญเขามาหาเนาะน้องหละเนาะ
โดย
อ่าดีใจอยู่บ่มีอ่าอ้ายๆหรือว่ามีหลายๆคนเขามาหานี่
ดีใจ
ดีใจเนาะ
โดย
อ่ายันว่าอุ้ยผู้นี้มาหาอีกแล้วผู้นั้นมาหาอีกแล้วบ่เนาะอ่า อเพราะว่าแต่แต่ตะกี้นี่ยังบ่มีผู้ใดฮู้จักนี่แบบน้องนี่ก็แบบว่าได้กินเรื่อยอยู่บ่ขนม
บ่
บ่เนาะบัดนี้ได้กินขนมดุเนาะเขียวจนเหี่ย
มันบ่ได้เฮียนแค่นั้น
บ่ได้เหียดมันเป็นหยังจ้ะ
เฮ้
เออมันหลุดออกซื่อ <laughs> เขียวหลุดออกซื่อเพิ่นว่าอ่าเฮ็ดจังได๋คืออันฮู้จักกับข้อยอ้ายเพิ่นจ้ะนั่งตรงๆเบิ่งนั่งตรงๆเออเฮ็ดจังได๋อันฮู้จักกับอ้ายเพิ่นหึแบบมีคนเข้ามาแล้วเจ้าไปลิ้นนำเพิ่นบ่
บ่
ไผจะถ่ายตอนแต่บิดชื่อบ่
เจอ
ไผ
ประเทศ
บ่เท่บ่เออน้องเตี้ยเนาะพี่น้องเนาะอ่าใช้สะเฮือนเจ้าโอ้หลังนี่บ่
โดย
บัดเฮือนเจ้าแท้ๆเลยบอนเจ้าอยู่อาศัยแบบกับพ่อกับแม่ตะกี้อยู่ใช้จ้ะ
อันโคก
อยู่บ้านโคกโอ้ลูกหลานบ้านโคกเนาะลูกหลานเดียวกันได้จ้ะพี่น้องเอ้ยนี่เนาะอืมจักว่าฮู้เฮือนบ่าวอยู่บ่จักฮู้บ่
อ่าฮะอ่าฮะ
บ่ฮู้ซ้ำเนาะเอออยู่บ้านโคกเฮ็ดจังได๋คือได้มาอยู่พี่ใช่ล่ะ
มาอยู่น้ำพ่อตู้แม่ตู้
อืมเพราะว่าพ่อกับแม่น่ะไปไทย
โดย
เอาก็เลยลงมาอยู่
พ่อเป็นคนไทย
พ่อเป็นคนไทยโอ้พ่อ
แม่เป็นคนลาว
โอ้พ่อเจ้านี่เป็นคนไทยเลยบ่นี่
โดย
เออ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 โอ้อันแสดงว่าน้องน้องเตี้ยนี่ตอนตอนตอนคลอดนี่คลอดอยู่ไทยหรืออยู่ลาว
อยู่บ้านโคก
โอ้คลอดอยู่บ้านโคกเนาะ
โดย
แสดงว่าคลอดอยู่ฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยอ่าคือพ่อนี่เคยขึ้นมาบ้านบ่เคยขึ้นมาบ้านโคกบ่เคยขึ้นมาฝั่งลาวบ่
พ่อแท้นะ
โดย
บ่
บ่เคยเลย
โดย
อ่าเนาะอ่าพ่อพ่อเพิ่นเฮ็ดงานไปทางนี้ล่ะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้ซ้ำแม่เด้ซะ
แม่ร้านอาหาร
ร้านอาหารบ่เอ
โดย
อโทรหาพ่อดุอยู่บ่
บ่
บ่ได้โทรคือบ่โทร
บ่มีเบอร์
ฮะ
บ่มีเบอร์
บ่มีเบอร์โทรศัพท์ได้มีบ่
มี
มีอยู่เนาะเออ
เครื่องหนึ่ง
เครื่องหนึงเพิ่นว่าอ่าๆๆคืออ่าพ่อเพิ่นน่ะเป็นคนไทยอ่าบ่ได้ตัวบ่าวติ
โดย บ่
บ่ตัวเนาะอ่าแม่นี่คนลาวอ่าเพิ่นแต่งงานกันแล้ว
ไผ
พ่อกับแม่เจ้าหั้นแหล้ว
พ่อแท้ๆบ่
ยังบ่ โดยพ่อแท้เจ้านะเพิ่นแต่งกันแล้วบ่เพิ่นแต่งงานแล้ว
แต่ง
แต่งแล้วบ่เอาเพิ่นขึ้นมาแต่งอยู่พี่บ่
แต่งแล้วก็ แม่ แม่เราคลอดแล้วก็พ่อใหม่เราปะพ่อเก่าเราน่ะปะ
เอาโอ้พ่อ
ปะแม่เรา
โอ้สรุปคือพ่อกับแม่เจ้านี่ตัวคนแรกนี่เลิกกันบ่เนี่ย
โดย โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยลงไปวันนี้แหละแม่เจ้าจึงได้พบกับพ่อผู้คนไทยนี่
โดย
อืมพี่น้องเนาะเข้าใจแล้วสบายนี่คือแม่เจ้าน่ะเพิ่นเคยมีสองผัว
โดย
อื ม
พอที่แรกอ่ะพอตัวที่หนึ่งอ่ะพอคนไทย
พออุทัย
พอคนไทย
โอ้พอพอที่หนึ่งนะพอคนไทย
เลย
พอที่สองนะพอคนลาว
เลย
โอ้โหพี่น้องเอ้ยว่าแต่เข้าใจเข้าใจอีกรอบสองชาวบ้านนี้เนาะอ่าคือปัจจุบันนี่แมนพ่อเพิ่นนะมีอ่าเป็นพ่อคนลาวบัดนี้เนาะส่วนคนไทยนะป้าแล้วอืมเหตุงาน
เลย แต่บ่แม่นพ่อเฮานะ
ฮะ
พ่อเลี้ยง
พอเลี้ยง
เลย
เออ
แต่เพิ่นบ่ได้ถากเพิ่นบ่ได้ฝากมาเลยเงิน
เอาเพราะว่าแท้จริงนี่เจ้านี่เป็นลูกอ่าของผู้คนไทยพูดเนาะ
เลย
อ่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่าอะไรก็อ่าบัดนี้นะพ่อกับแม่เจ้าเพิ่นก็เฮ็ดงานบ่อนเดียวกันบ่
พ่อคนไทยนะ
พ่อคนลาวแหละพ่อคนไทยปะกันเลยดิ
บ่
ยังบ่ได้ปะบ่ซะ
ปะแล้ว
เออ
เฮ็ดงานน่ะบ่ได้เฮ็ดหม้องเดียวกัน
เออเฮ็ดคนละบ่อน
เลยนอนน่ะนอนนำกัน
เออ เอานอนนำกันอยู่ว้าย เดี๋ยวขับมาแล้วมาหากัน
เลย
อืมเจ้าเจ้าบ่คิดฮอดพ่อกับแม่บ่คือบ่อยากลงไปนำเพิ่น
บ่บ่อยากลืม
อืมยังเฮ็ดเวียกบ่ได้เนาะ
เลย
อ่าอยู่นำแม่ตู้เฮียนอยู่บ้านม่วนกว่า
ถ้าเราจบ
ถ้าจบพุอ่าเรียนจบพุล่ะบ่ได้ไปเล่นบุญเฮือนนำหมู่บ่มื้อนี้
เลยเรียนจบ บ่
บ่ได้ไปครับ
บ่มีเงินไป
บ่มีเงินโอ้เนาะบ่แล้วก็บ่าวซื้อข้าวข้าวกำเนาะอยากอยู่บ่ข้าวกำ
อยาก
อยากอยู่เนาะเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวบ่าวไปเอามาเนาะแต่ว่าเป็นไข้อยู่บ่จักบ่ได้เป็นไข้อยู่ใช่พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะน้องเพิ่นว่าอยากข้าวกำมาใช่ก็คือว่าเลยเนาะพี่น้องอ่าบ่ต้าก็บ่เคยอ่าเข้ามาหาน้องเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยถือว่ามื้อนี้มื้อแรกเด้เนาะพี่น้องเนาะหากว่าถามได้บ่คักบ่แน่เนาะหรือว่าบ่ฮู้อีหยังก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเอ้ยอ๋อเถอะดูนี่เคยเคยไปดูอยู่บ่อ่าพระธาตุอิงหัง
เคย
อืมเคยอยู่พุ่นน่ะเนาะ
เคยไปกับลุงเฮิม
โดยเนาะสบายดีอีกเทื่อนึงโอ้ลุงเฮิมพาไป
เลย
อยู่เคยไปกินข้าวปุ้นประจักกินเคยกินบ่ข้าวปุ้นอ่าน้ำหาดนั้นนั่นนะ
อันไหนคน
โดย
เคย
เออเนาะอ่ะหูจักมันเมคอนพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องมะพร้าวแบบหอมๆเลยอีหล่าเสียงบวงตักบ่หรือว่าหรือว่าพ่อกินตอนนี้บ่
บ่เอาไว้กินกับแม่ตู้
เอาให้กินก็ไม่ตู้อีกเอาเอาเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวบ่สิเก็บไว้ให้ก่อนอ่ะแสดงว่าบ่าวยกให้
เด้อขอบใจเด้อ
อ่าขอบใจคุณเนาะอ่าป้าไม่นี่ละก็คือว่าแหละ น้องเตี้ยเพิ่นก็ถือว่าอ่าเป็นคนฉลาดนะพี่น้องเนาะอ่าแบบว่าเว้าจังใดเฮาถามอีหยังก็ตอบได้สินะอายุเพียงแต่เก้าขวบเนาะเก้าปีเนาะ
โดย
อ่าลงโรงเรียนอีหล่าไผไปส่งเจ้า
ไปน้ำป้า
ไปนำป้า
โดย
โรงเรียนไกลบ่
ไก่
อืมอยู่บ้าน
ทัด
บ้านธาตุแต่ว่าบ้านนี่เป็นบ้านดงนะคำบ่เรือเรือบ้านธาตุคือกันบ่
สิบสอง
บ้านหลักสิบสองบ่เนี่ย
ยับลงลุมพุ่น
บ่แล้วนี่แหละนี่อยู่อยู่อยู่บอนทุกเจ้าอยู่นี่เป็นบ้านหยังฉัน
ลักสิบสอง
เราอยู่บ้านหลักสิบสองพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
ยับขึ้นไปอีกอะบรรทัด
เอายับขึ้นยังเป็นบ้านท่าเนาะเลยลงไปพูดแมนบ้านดงนะครับ
โดย
เอาแสดงว่าน้องเพิ่นอยู่หลักสิบสองพี่น้องเอ้ยเต่าท่านนี่แหละเนาะอ่าเฮือนเพิ่นก็ได้
ตะกี้เขาอยู่บ้านโคก
ตะกี้เห็นไหม
เลย
อ่าลงมาอยู่นี่ได้จักเดือนแล้ว
จะหน่อย
แต่น้อยพุ่นเนาะอ่าแต่พอเพิ่นจังฮู้ว่าฮู้บ่าวต้า อ่าตั้งตั้งตั้งฮู้เลยบ่ได้ว่าเห็นในช่องบ่ได้เห็นในช่อง YouTube YouTube เนาะ
บ่
แต่ว่าแม่สอนสู่ฟัง หืม
เฮาเฮาเฮาเบิ่งในโทรศัพท์คือฮู้กัน
เออ <laughs> เบิ่งโทรศัพท์คือฮู้เจ้าเพิ่นน่ะ เว้าแล้วก็เคยมานี่นะเรื่อยพี่น้องเอ้ยอ่าเคยลงมาเรื่อยอยู่ตั้งแต่น้องมิกเพิ่นยังบ่ได้เลิกลากันกับผัวเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เลิกลากันต่างคนต่างอยู่ละพี่น้องเอ้ยอืมแต่ว่าน้องมิกกับบ่าวต้าก็
เลิก ตะกี้ก็ไปพันแขนผัว
อื
แขนขาดเส้นเลือดขาด
ม เนาะพี่น้องเดี๋ยวนี้เพิ่นไปใช้ละ
อยู่ไทย
อืมเนาะเพราะว่านี่บ่าวต้าก็บ่ได้ลงไป หาทางน้องเพิ่นแล้วก็บ่ได้แบบว่านี่โดนละพี่น้องเอ้ยว่าเป็นจังไดเนาะเพราะว่า ตั้งแต่เลิกลากับลูกกับผัวไปก็บ่ได้ลงไปซี่นะแล้วก็มีหลายๆคนลงไปหาเพิ่นอยู่ อ่าแต่กี้เพิ่นก็อยู่นี่แหละเนาะนางเนาะ
โดย
อืมนี่เด้สวนมันชุมเจ้าบ่นี่
บ่
ของไผซั่น
ของป้า
เออของป้าเพิ่นเพิ่นว่า
ของเฮาอยู่เทิง
อ่าคือพ่อตู้กับแม่ตู้นี่เพิ่นเฮ็ดทานเป็นอาชีพซั่นบ่อยู่นี่นะ
โดย
อ
เพิ่นไปืตัดพื้นเมื่อวานนี่กับเฮา
ม อืมอืมเจ้าก็ไปกันบ่ตัดพื้นกัน
ตัด ไป
ตัดได้บ่
แม่ตู้พระราชพระราชพุ่น
เป็นจังไดล่ะ
เขียวเบิด
ปู้หัวเข่าหั่นได
โดย
<laughs> บลาดโพนหัวเข่าจุดเขียวพี่น้องเนาะโอ้ย
พระราชพุ่นน่ะ
ก็ อ่าไปตัดพื้นนี่เฮาต้องได้ซื้อบ่หรือว่าไปตัดมาแล้ว
ตัดมา
อืมบ่บ่ซื้อก็ได้เนาะ เพราะแล้วก็สวน
บ่มีเงินซื้อ
อ่าสวนผักอีหลานี่ไปเอาน้ำอยู่ไสมาหด ป้าหามาแต่พู โอ้มีผักอย่างแน่นี่พาอ้ายเข้าไปเบิ่งได้บ่นี่
ผักกาดเลยค่ะผักหอมผักบุ้ง
เออไปๆๆเนาะไปเบิ่งดูหาเนาะพี่น้องแนมไปคือว่าป๊าดโธ่ อ่างามอยู่ได้เนาะพี่น้อง อ่าโตผู้ใดเป็นคนปลูกนี่ฮะ
ประตู
ผู้ตู้บ่นี่ โอ้มันก็งามแล้วเนาะพี่น้องปลูกใส่เตาถ่านนี่เนาะ มีผักกาดบ่นี่ อืมมันยังคือทีแท้นี่ฮะ มันสิอันได้แนวผู้เจ้าได้จำทีทีแนวนี้นะ มันสิได้เป็นน้องเตี้ยคือกันนะได้นี่
<laughs>
<laughs> มันสิเป็นผักกาดบ่โยงอะได้นี่ จักว่าน้องเตี้ยว่าจักปลูกบ่นี่ฮะ
อืม
จักว่าลักมาพึกแท้บ่จักนี่
เพราะ ฮะ
อืม
ผักกาดดอกเนาะ
อ่าบ่อนใดมันทีทีแหละย้อนออกกินเนาะพี่น้องเนาะ
ผัก ผักกาดดอกก็ใส่นี้
อ๋อบ่อนใดมันห่างๆใช่แล้วเฮาไว้ซอยพี่น้อง
ปนกันเลย
ได้กินโดนแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์แต่ละคนพี่น้องเอ้ยบางคนเพิ่นก็อยากลก
พุ่นบักหอม
อ่าออกไปเลยแล้วก็ว่านใหม่เลย บางคนก็ซอยที่ละใบเนาะพี่น้องกินหลายเทื่อปลูกเทื่อเดียวจะได้กินโดน นี่เพิ่นเอิ้นพักหยังแถวนี่ล่ะ
หอม
ผักหอมป้อม อืมได้ได้การอยู่ตัวนี้อยากห่างแน่ ทางนั้นโซนหมักทั่วหมักแตงเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเกือบเหยียบ
อ่าโธ่ อยู่ป่าอยู่ดงบ่ย่านบ่นี่ฮะ
บ่
บ่ย่าน ย่านว่าสิดอกนอนกลางคืนบ่ได้
ทางหลังผักบุ้ง
มีผีปุยมาหยอกบ่จัก
ฮึ
ผักบงอย่างไดจะคือห่างแท้นี่ฮะ
ฮึ
โอ้ยห่างแท้ๆบาดนี่ <laughs> พี่น้องโอ้ย อยู่ตาม ธรรมชาติเพิ่นก็ได้ คือว่าแหละเนาะพี่น้อง แม่เพิ่นก็ไปไทยก็ฝากเงินมาอยู่บ่นี่ฮะ แม่ก็ฝากเงินมาอยู่บ่
บางเทื่อก็บ่ได้ผัก
อืมนางเทื่อก็บ่ได้ฝากเพิ่นว่า อ่าคือมื้อนี้เอื้อยบุญมาเพิ่นเอาขนม มาหลายกินเบิดบัดเดียวเป็นแขวแมงเด้อ
บ่ค่อยกินหลายเอา
บ่ บ่บ่ค่อยกินหลาย
โดย
อืมไปโรงเรียนแม่ตู้ให้มื้อหนึงจักพัน
เฮากินข้าวยากเขาดึงออกใช้แขว
ว้ายเนาะ <laughs> กินข้าวยากดึงออกเลย
น่ารักดึงออก
อ่าไปโรงเรียนแม่ตู้ให้มื้อหนึงจักพัน
สาม
สามพัน โอ้ยเนาะพี่น้อง ได้หยังแน่
หึ
ได้หยังแน่สามพัน
นะคะ
ใช้ขนมนี่
มะม่วง
ได้ขนมก็ม่วงบ่าวบ่าวได้ซะบ่าวสิมีจักพันซะ เนาะพี่น้องบ่าวต้ามีจักพันซะกะสิ สามสี่พันคือกันแล้วจะว่าซะเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้ยน้องเตี้ยเอ้ยเนาะ อ่า ใบเก็บกระพุ้มกาแฟก็มีพี่น้องบาทนี่ป๊อดโตเป็นสุดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเนาะอ่าเก็บไว้ อ่าโรงเรียนเด้อ
โดยขอบใจเด้อ
อ่าไว้ซื้อขนมเด้อโดยขอบใจเพิ่นนะเอ้าบ่าวกลับปะได้ซะเด้อ
โดย
อ่ามีหยังอยากเว้าอันกับพ่อกับแม่บ่เพิ่นอยู่ไทยนะ
อยากก็อยู่เพิ่นบ่อยากโทรมา
บ่แล้วนี่เว้าผ่านกล้องบ่าวนี่ก็ได้นี่บอกให้พ่อกับแม่สู้ๆเฮ็ดงานมึงดูเว้าเป็นบ่นี่ ลองลองเบิ่งลองเบิ่ง
แม่เฮาบางเทื่อก็โทรมาบางเทื่อก็บ่ได้โทร
เออ <laughs> อ่ะ
เมื่อคืนนี่ก็โทรมา
คืนนี้ได้
ใส่สโลมเบิดชี
เออ แม่เจ้านะ
แม่ตู้
เออ
เด้
เนาะอืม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 เอาสนุกเอาสบายดีป้าลุงเพิ่นก่อน
สบายดี
โด ยสบายดี
ใส่สโลมแม่ตู้ก็เบิดสองแสน
อู้เนาะพี่น้องเนาะเบิดสองแสนเพิ่นว่าเนาะ บ๊ายบายเนาะพี่น้องโอ้ฮะมื้อหน้ามื้อใน อ่ะสิแวะใหม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ถือว่าอ่าเทื่อแรกเนาะที่ได้ฮู้จักได้เห็น น้องเพิ่นแต่ว่าน้องเพิ่นน่ะฮู้จักกับบ่าวต้าอยู่เพิ่นว่า ฮู้ชื่ออยู่เพิ่นว่าเนาะ ก็เอาไว้พบไปพ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยหากว่าเนาะคลิปนี้เว้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะพี่น้องเด้อเนาะก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย